ก็ไม่มีใครทำแล้ว ใครจะทำมาถามที่ใครจะทำ ไปถามเขาสิ เราไปถามเขาอย่ามาท้าไปบังคับให้เขาทำเวลาคุณบังคับผมแล้ว
ก็ต้องเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญค่ะ
อ่ะแล้วเขียนไว้มันได้ไหมล่ะรัฐธรรมนูญไม่เป็นสากลว่าไงตอบมา
ก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนก็เอาประชาชนเป็นหลัก
แล้วเธอช่วยฉันทำอะไรบ้างยัง
ก็ช่วยค่ะทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อถามกันทุกวันนะเลือกกรกฎาหรือเปล่า60หรือเปล่าเอาอยู่แค่นี้แหละโธ่ จะเลือกอะไรก็เลือกไปเลือกพวกนี้ก็เลือกไป ไปเลือกมานะ แล้วไอ้คนที่มันเฮงซวยเข้าไปอีกจะทำยังไงไปจัดการเขาด้วย ถ้าใครไม่เฮงซวยก็อย่ามาเดือดร้อน แล้วรสชาติมันดีไหม คือมันคิดเยอะคนมันคิดเยอะ มันรวมกันไม่ได้ไง ใช่ไหม ถ้าเรารวมพลังกันได้ เราทำได้ป่านนี้ผลิตเครื่องบินยานอวกาศไปนานแล้ว มีแต่พวกยุยงแทงรั่วอยู่ไง ผ่าน มา
อ๋อไม่ด่า
ว่ามา แล้ววันหน้าคอยดูแล้วกัน ถ้าประเทศชาติมันย่อยยับไปแล้วก็อย่ามาโทษฉัน ไหนหอมหอม หอมมากเลย รู้แล้วรู้แล้วอ่านแล้ว ฉันต้องอ่านไม่ใช่ ไม่รู้เรื่อง พูดทุกอย่างรู้เรื่องเพราะว่าอ่าน เคยอ่านบ้างไหมหนังสือ
อ๋ออ่านอยู่ค่ะ
อ่านแล้วเจอไหมที่รัฐบาลที่ทำดีๆอ่านบ้างเปล่า อ่านหรือเปล่า
อ่านอยู่ค่ะ
ไหนอ่านตอบดิ ไหนฉันจะถามให้ดูเอาโทรศัพท์เข้ามาดิ ไป ไอ้สู้กันทันทีว่ามา อ่านเร็ว อ่านไหนดูดิ ไม่ได้ส่งมาได้บอกส่งมาทำไมไม่รู้จะส่งมาทำอะไรส่งมาเพื่ออะไรให้หนูทำอะไรโอ้โห ถ้าคิดแบบนี้อย่ามาเป็นสื่อ เป็นอะไรก็ได้ แล้วส่งมาทำไมวะ ส่งไว้
เรื่องอะไร
โง่ก็ไปหาเองคำตอบอะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ฉันส่งให้คนที่ไม่ฉลาดเธอฉลาดแล้วไม่ต้องอ่าน มา ไม่ต้องเสนอรูปภาพฉันเลยก็ได้ไม่ต้อง ไม่เกิดประโยชน์ การทำเพื่อชาติบ้านเมืองเนี่ยมันลำบากนะก็ไม่ต้องทำหรอกวะ รวมแค่แก่เกาทุกเรื่อง ไม่ต้องมาตั้งอีกแล้วตั้งทหารเหินเป็นผบ.เขาหรือไงตั้งทหารเนี่ยแก๊งนี้แก๊งนู้น บ้าหรือเปล่า
เรื่องอะไรคะท่านนายก